ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านครับ ดวงความรักล้วนๆในปี 2564 ตรงนี้นั้น อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันว่า ในปี 2564 ช่วงไตรมาสแรกนะครับ ความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี พอเข้าไปถึงช่วงประมาณเดือนเมษายน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีกันเองเลย โคจรเข้าสู่ภพอรินั่นคือประการที่หนึ่ง แล้วก็จะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์และดาวมฤตยู โคจรอยู่ในภพมรณะนั่นคือประการที่สอง ช่วงเมษาพฤษภามิถุนาช่วงจังหวะตรงนี้เป็นช่วงแห่งความวุ่นวายในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกัน ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกันถ้าคุณมีคู่มีคนรักอยู่แล้ว นะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่าพยายามอย่าสร้างเงื่อนไข อย่าสร้างเรื่องให้ต่างคนต่างมีปัญหาจุกจิกใจกัน แต่เดือนที่ต้องระมัดระวังที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีกันในเรื่องของความรักนั้น จะอยู่ในช่วงประมาณเดือน กรกฎาสิงหา กรกฎาสิงหาเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกันต้องระมัดระวังเรื่องสัมพันธภาพ คุณอาจจะทะเลาะกับแฟนคุณเพราะเรื่องผลประโยชน์เรื่องการเงิน มีความไม่ค่อยพึงพอใจกันจากเรื่องของพฤติกรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เงิน หรือขัดแย้งอะไรกันเรื่องเงินเงินทองทอง นี่คือสิ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกชาวลัคนาราศีกันเอาไว้ อย่างไรก็ดีครับผมเกริ่นให้ฟังไปแล้วว่าช่วง3เดือนแรกของปี64ความรักยังไปได้ดี หลังจากนั้นก็ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่มันมีเรื่องที่คุณจะต้องระวังยิบย่อยยิบย่อยอยู่พอสมควรทีเดียว แล้วก็ย้ำว่าเดือนที่ต้องระวังที่สุดก็คือในช่วงเดือนกรกฎาสิงหา ชาวลัคนาราศีกันที่มีคู่อยู่แล้วในปี 2564 นะครับปัญหาต่างๆผมเชื่อว่ามันไม่ใช่อะไรเรื่องเหลือบากกว่าแรง แต่อย่าไปทะเลาะกันในเรื่องของการเงินเรื่องของผลประโยชน์ก็แล้วกัน อาทิเช่น ชาวลัคนาราศีกันมีคู่อยู่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับจะต้องการใช้เงินหรือต้องการให้ช่วยเหลืออะไรบางอย่าง คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้คุณไม่ค่อยแฮปปี้ก็จะเกิดความขัดแย้งหรือความขุ่นใจกัน อีกในหนึ่งยกตัวอย่างเช่นชาวลัคนาราศีกัน นะครับคู่ของคุณอาจจะไปสร้างหนี้สินหรือมีหนี้สินอะไรบางอย่างไว้แล้วคุณไปรับรู้หรือเขาขอความช่วยเหลือมันก็ทำให้จุกจิกหัวใจกัน อันนี้เป็นเพียงแต่ที่ซินแสหมิงได้ยกตัวอย่างให้ชาวลัคนาราศีกันได้ฟัง แต่จุดไคลแม็กซ์จริงๆที่ชาวลัคนาราศีกันต้องระวังในเรื่องของสัมพันธภาพนั้น คือช่วง พฤษภามิถุนาแล้วก็กรกฎาสิงหาและผมวงเล็บปีกกาไว้ด้วยว่าอาจจะขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์และเรื่องการเงินฉะนั้น ชาวกัน ที่มีคู่อยู่แล้วมีคนรักอยู่แล้วแล้วทำอะไรบางอย่างร่วมกันที่มันเป็นผลประโยชน์เรื่องการเงินการทองต่างๆช่วงนั้นให้ระวังที่สุดไม่ฉะนั้นแล้วจะมีเรื่องกินแหนงแคงใจกันในเรื่องของผลประโยชน์และเรื่องการเงิน นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกันเอาไว้ ส่วนคนที่ยังโสดนะครับดวงความรักนะครับจะดีในช่วงไตรมาสแรกของปี ไตรมาสแรกของปีดวงความรักอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแต่พอเข้าช่วงประมาณเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาไปแล้ว ผมจะบอกแบบนี้ถ้าเกิดคุณคบคุณคนโสดนะถ้ามีโอกาสเจอใครช่วง3เดือนแรกดีมากแต่ถ้าไปเจอเอาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาช่วงนั้นระวังจะไปเจอกับคนที่แม่งมาหลอกแดกหรือไปเจอกับมันปุ๊บคุยกันจีบกันปุ๊บไอชิบหายแม่งปัญหาส่วนตัวมันเยอะมาก มันมีปัญหาส่วนตัวมีปัญหาเรื่องบัตรเครดิตมีปัญหาเรื่องการเงินเงินไม่พอใช้ต้องหมุนเงินส้นตีนหาอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วคุณจะไหวเหรอถ้าเกิดคุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนลักษณะนี้ พอคุณเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วบางทีคุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องช่วยเหลือถูกไหมในกรณีที่เขา request หรือขอความช่วยเหลือมา แล้วก็มีโอกาสจะถูกหลอกแดกสูงมากตามที่ผมบอกเลย <laughs> ไม่ผิดจากที่พูดหรอก ในช่วงพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานะครับคบไปคบไปถ้าเกิดไปหลงรูปหลงคารมระวังจะไปเจอพวกแม่งคบเพื่อผลประโยชน์ หลอกแดกหรือเอาเราเป็นสะพานไปในเรื่องอื่นๆที่เขาเองปรารถนาฉะนั้น ชาวกันโดยเนื้อแท้เนี่ยชาวกันมันเป็นคนขี้เกรงใจและเป็นคนดีอยู่แล้วก็ขอให้คุณดูให้ดีดูให้รอบคอบตามที่ซินแสหมิงพยากรณ์ไปแล้วจริงๆผมอยากจะพูดแบบนี้ว่าใน1ปี64ตรงเนี้ย ชาวกันดูคนได้ง่ายมากๆแล้วก็เอาต้องบอกว่าต้องเอาตราชั่งในใจของคุณวัดดูเลยถ้าเกิดเข้ามาในแนวที่ขอความช่วยเหลือจะต้องพึ่งพาอาศัยกันคือคุยกันว่าเท่าไหร่มึงก็จะให้กูทำนู่นทำนี่ให้ต้องพึ่งพาอาศัยกัน อย่าไปคบเลยครับไปไม่รอดเดี๋ยวก็จะมีปัญหาตามมาคุณจะมีความรู้สึกว่าทำไมเงื่อนไขเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์มันเยอะขนาดนี้และในความเป็นจริงถ้าเกิดคุณต้องไปคบกับใครคนหนึ่งและต้องไปตามใช้หนี้ให้เขาหรือจะต้องไปช่วยเหลืออะไรที่แม่งมาทีๆบ่อยๆถามจริงๆเถอะคุณว่ามันไหวเหรอก็อยากให้ชาวลัคนาราศีกันฟังตรงนี้และดูตรงนี้ให้ชัดเจน โอเคคนเราคบกันช่วยเหลือกันเล็กน้อยโอเคได้แต่ในแนวทางของชาวลัคนาราศีกันผมกลัวเหลือเกินว่าจะไปเจอเอาคนที่เข้ามาตั้งใจเอาเปรียบคุณ ถ้าเจอแบบนี้ก็ทำให้คุณไม่แฮปปี้ทำให้คุณมีความรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็จะไม่อยากคบเดี๋ยวมันก็จะไปกระทบกับความสัมพันธ์ของคุณในระยะยาวๆต่อไป ย้ำอีกครั้งนะครับว่าชาวลัคนาราศีกันดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนความรักดาวพฤหัสปีนี้โคจรถอยหน้าถอยหลังอยู่ความรักก็มีอันไม่ค่อยแน่นอนนักแต่ก็ไม่ถึงกับซีเรียสนะครับส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วแล้วรักกันดีอยู่ก็ให้ระวังแค่เดือนที่ผมได้บอกไปเท่านั้นคือพฤษภามิถุนากรกฎา สิงหานี่คือ ดวงความรักล้วนๆของชาวลัคนาราศีกัน ในปี 2564 ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีครับไปก่อนครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID masterming 6666สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ผ่านสายตาท่านผู้ชม 80,000 ถึง 100,000 วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID masterming6666